เออปลูกอยู่ ตายเอามาปลูก
ครับ
พระเจ้าทิมพระเจ้ามาใต้ประทีปแม่
ตาปลูกเลย
ครับ
เฮ็ดห้านใต้ประทีป เขาก็เลยว่าเขา
<laughs> เอาไปปลูกไว้หน้าแน่บ่
มันเหรอแพ้
เพิ่น ครับทึ่งแพรทึ่งไฮโชค โอ้
พระเจ้ามาเฮ็ดอันใต้ออกพรรษา
ครับ
อืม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 เอ๋บ่อยากเสียดายเด้เนาะ
ข้อยก็พ่อใหญ่เอามาปลูก
เจ้าได้ จะได้โชคได้ลาภเนาะ
ครบทั่วเราสวนมันเนี่ย
แล้วแล้วหดเอาเท่านี้
<laughs>
โอ
แล่นบักหันแล่น
้
ข้า
ฟ้าห้องนี่หรอ
ข้ามาหาตะเหล็ก
เล่นไปได้คุณอยาก
อันมันว่าข่อยจะไปหาซื้อเลยย่าไม่ไงข่อยจะไปเลยว่าสั่นไปรถข่อยว่า
ว่ามันออก
ครับ
ว่ากินข้าวกินน้ำไม่ไปหากินได้ตลาด
จ้ะ
มันขึ้นเห็นศูนย์แปดเนาะไปไปซื้อศูนย์แปดมันออกศูนย์เจ็ดไป
อ๋อบ่จ้ะ
ครับ
โอ้
ไปบานเฮา
บ้านนี้เข้าตรงๆแล้วกัน
ตัวเลขก็ได้แล้ว
ไม่เห็นแล้ว
ครับ ไปตา
มากมันคือจังได๋บ่
เออผมงงเนาะ
มันบอกเด้
โอ้ย
มาคือจังไดล่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคก็เดินทางมาที่ ทุ่งนาแม่เน่านะครับวันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเห็นตัวเลขนะครับ อยู่ต้นกล้วยนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะว่าเพิ่นเห็นหาเขาหาน้ำให้ปูพ่อใหญ่กินทุกมื้อ
บ่ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ค่ะตาเพิ่นก็คือมีโชคมีลาภกับคนป่วยเด้อค่ะพี่น้อง
แต่ว่าขึ้นได้เก้าเลยเก้างามนี่เก้าเก้า
ครับ
ค่ะ
เลขเก้ากับเลขหก
มันมัน
ก็ต้องเลขสูตรของอะไรเนี่ยของตาหยุดเด้
ชัดเนาะ เออ
สามเก้าหกไหม
นั่นมา
ครับ สามหกเก้าสามเก้าหกเป็นเลขสูตรหกเก้า
เคยได้ตลอดค่ะอยู่นี่ตา
แต่ว่ามันเป็นได้ก็แต่ว่า
ครับ
ค่ะ
แต่มันก็บ่แน่นะว่าเนาะ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าขึ้นเห็นเห็นเลขเก้าตัวเดียวเนี่ยแต่ว่า
บ่มี บ่มีใครเห็นจักคนแล้วเนาะตา อืม อ๋อ โอ้ต้นมะกล้วยน้ำว้าเฮาธรรมดานี่บ่ตา
เออธรรมดาเฮานี่ล่ะ
อื
แต่เพิ่นให้โชคให้ลาภมาเบิดปีปลีเออ
ม บ่อ๋ออยู่นี่น่ะ
ศูนย์แปดห้าศูนย์
พอเฮงเพิ่น
ค่ะ
ครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์สาม
โอ้โฮบ่ค่ะตาเว้าให้ฟังแหน่ตา
อยู่นี่วัด หาหวดหกหวดเจ็ดหวด
ครับ
ที่เราหวดเจ็ดที่ไปนั่นล่ะ
ครับงวดที่เจ็ด
ฮะงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดบ่คะ
ครับ
เอาอยู่นี่หมดบ่เพิ่นให้โชคให้ลาภหมดบ่คะ
ตัวอยู่นี่วัดอ่ะ เนี่ยให้โชคให้ลาภที่นี่
โอ้โฮ
งวดที่เจ็ด เพิ่นได้จาก
อืม กอกล้วยอันนี้
พ่อใหญ่เพิ่นเดินพ่อใหญ่ภูมิพ่อใหญ่อยู่เขตนี้
อืม อืมค่ะค่ะค่ะ
แต่แค่จะเห็นตัวใด เห็นในยังต้นกล้วย
เห็นของพ่อใหญ่นั่นบ่
แม่น
ผมเห็นนั่นเก้าศูนย์แล้วเดินมาเบิ่งใสใสใสเก้าศูนย์จ้ะ
เก้าศูนย์บ่
จากว่าสี่วันแล้วเห็นเลขเก้าตัวเดียวถึงกินเนี่ยมัน
โอ้เห็นแม่น
แม่นแม่นการเลขเก้างามอยู่เลขหกก็งามอยู่เด้ผม
มันบอกเห็นอยู่บ่
ครับ เห็นอยู่ผมเห็นเด็กหกกับเด็กเก้า
ใส่ พอเห็นค่าเดียวรู้พอข้าวเมื่อ
นี่ครับเนี่ยนะ
เลขหกมันชัดน่ะ
อ่าเออมัน
โอ
เลขเก้าก็ชัด
สิความ
นี่
้
นี่
เด็กหกอยู่ข้างล่างนี่นะนี่
เออ
เออกำลังสิขึ้นเด้อ
นี่นะนี่นะนี่นะ
ครับแต่นะผมมาพอดีขึ้น
เอามือข่อยมาคือบ่ขึ้น
แน่
นี่นี่หกนะนี่
บ่ขึ้นบ่ขึ้นมือกำลังสิขึ้นตัว
ครับ
เนี่ยเป็นเลข
นี้
ครับ
หกครับอันนั้น
โอเคโอเคโอเค
นี่นะนะขอทายอยู่เห็นนี่บอกเป็นหกนะ
เอออีหลีวะ
เออพอคำคำคำบนล่างอ่ะ
แม่นบ่
จะเป็นเก้าเนาะน่ะเซียน
เมื่อเมื่อเฮาเฮ็ดบ่ทันขึ้นจ้ะ
แม่นเป็นเลขเก้าข้างบน
อันนะเป็นเลขเก้านะคะ
ขึ้นล่ะ
ท่านผู้ชม ถ้าขอสิจับ ตัวนี้ชัดเจน
ครับหกกับเก้าเก้ากับหนึ่งก็ชัดเจนคือกันเลขเก้าก็ชัดเจน
กดให้แท้เด้หกอันมือมือนะเกียร
เว้ยหนาเว้ยหลังเจอกัน
แม่ เมื่อแรกกันเลขเก้าเข้ามา
กด
เออกดนั่นน่ะกล้องอ่ะเออ
เมื่อนี่ขึ้นอีกอ่ะ โอ้
เป็นงานตัว
เพิ่งขึ้นมาใหม่
โอ้เห็นเลขเก้าอยู่ตัวเดียว
แน่แม่เขียวเพิ่นว่าเออเอื้อเขียวเพิ่นว่าเพิ่งขึ้นมาใหม่เมื่อเช้าเห็นแต่เลขเก่าเลขหกเพิ่งขึ้นมา
เอา บ่บางสองมือที่แล้ว
เป็นงานตัว
ครับ
บอกฮะ พ่อใหญ่เอิ้นมาเบิ่งมื้อวานคือมาได้
เป็นงานทองตัว
เพิ่นว่า
วันนี้โสมีหลาก็คนเกิดจากนั้น
ม่านทอง
โอ้ยจางว่ะ
พิจารณาเอาเด้อครับหกกับเก้า
เป็นไม่ม่านตัว
นอนอยู่ซื่อ
เพิ่นขึ้นมาใหม่บ่เมื่อเช้าบ่เห็นบ่เลขหก
บ่เมื่อวานนี่บ่เห็น
อ๋อเมื่อวาน
เมื่อวานคือเมื่อก่อนนี่เพิ่นเอิ้นมาเบิ่งเห็นแต่เก้าตัวเดียว
ครับ
มื้อนี้ขึ้นล่ะ
ขึ้น ขึ้นแล้วว่าสันเด็กหกเพิ่งขึ้นมาว่าสัน
ไม่ไม่หกว่า
เออ
ปล่อยผมก็เห็นคนเดียวนะ
หกกันเลยเนาะ
ครับ หกแห่งชัดไหม
ชัดเจน
ครับ
นั่นเป็นเก้าครับชัดเจน
เออมาใหม่ๆตอนมาครั้งแรกก็บ่เห็นเลย ย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งยังเห็น เห็นแต่พอแห้งอ่ะสี่
เก้าครับ
กำลังอีกขึ้นที่พ่อว่ามันมันหอดย่ำขึ้นว่าซั่นเพิ่นได้เอิ้นมาเบิ่ง
เด็กเก่า
อ่า
โอ้ยงาม
ป้าดมาเลขงามแท้
งามเนาะ
นั่นเป็นเนาะ
เอาซุมื้อบ่เห็นเด้
ห้องเดียวก็สื่อ
ซุมื้อบ่ขึ้นเด้มื้อนี้กำลังเห็น
หาไว้พูด
ป้าด
ก็เบิ่ง
นะ โอ้หามันออกตัวหามันหามันแม่นมันห่อ
เด็กสามกับเด็กสี่
ข้าโซ่ข้ามันเบิ่งเอา
เนาะครับเนาะสามกับสี่แม่นบ่
จะว่ามันเป็นบนเป็น
ที่
หาบ่ออกเอาใช่มาบ่ถึง
ล่างบ่ เนาะ
ว่าเขาบ่ว่าดอกยายมันบ่มีใครเห็นแต่คนของเด็กเขาบ่ว่ายายดอก
มันอี หยังตัวนี้เนาะ ผมดูบ่ออกแต่ว่าสองสองเลี่ยงนี่ผมสามกับสี่ในเลี่ยงงามอยู่อันนี้แต่เบิ่งแบบอันนึงก็เป็นหนึ่งหา
เขายายยาย
แล้วให้หอยแม่ข่อยว่าความจริงเดี๋ยวข่อยบ่
เป็นหาสี่
เพราะว่าหาซีเด้ข้าง
ตัวเด้
หาสี่
ล่าง
ยายว่าความจริง
เนาะ
เพราะว่ามันที่แล้วก็เบิ่ง
เด้
อาจจะสี่เบิ่งกันนะเดี๋ยว
ใหม่
ข่อยไม่แง่งเนาะ
เขียนเอาจะไปสี่
เพราะว่ามันอันมีหาซีบ่นี่เพราะว่ามันสามสามตัวเรียงกันที่เดียว
ครับ อ๋อ
นี่นี่หาซีเรียนบ่นี่
เมื่อไรอื่นก็บ่เฮ็ด
แมน
อันนี้ก็ซื้อไว้
งามอยู่เด้เนาะ
ครับ
บ่เลขสี่คือชัดขึ้นชัดขึ้น
จังหวะแห้งเด่นขึ้นเด่นขึ้นไหม
เอาว่ามันเพิ่นมักกล่อง
หาเลยได้เงี้ย
มาที่แรกจะบ่เห็นเลยเด้
บ่ขอย
เล่า
บ่เห็นเลยผมก็มาบ่เห็น
มาสอบซุมื้อพ่อใหญ่ก็มาลูบบ่เห็นพ่อใหญ่มาเพิ่นบ่ทันใหม่ว่าซั่น
โอ้ยเราให้ข่อยข่อยก็บ่ขายข่อยบ่ว่าขายแล้ววะข่อยก็บ่ขาย
โอ้
ที่พาว่ามามันนั่นล่ะให้ให้แล้วบัด
ขายไปหยังล่ะ
เพิ่นให้แล้วเด้อบัดนี้เนาะ
บ่ท่องคนนี้คนเฮ็ดข่อยก็บ่เอาเขาเด้ข่อยบ่เฮ็ดข่อยบ่ขายอันนี้
สีมันหยังมางามขึ้นคักแท้
เนาะ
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 เด่นเลยเด้
เด่นคักเด้อ
ข่อยบ่ขายรถข่อยก็มีข่อยสิไปขายหยังขายไปซื้อรถรถข่อยบ่ซื้อรถเขาข่อยก็มีหยังข่อยก็มีข่อยว่า
ตัวแดงจึงครึ่งเลยบัดนี้
พ่อเฒ่าอาว่าซื้อบ่ซื้อรถข่อยก็บ่
สาม
ห้าสี่เนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
ห้าสี่แม่นตัวนี้เป็นหยังก่อนเนี่ย
ขายนี้กับปะนะ
เพราะว่ามันข้างล่างมันมันระยะห่างกัน
ขายแค่บันเปียก
ที่ว่าอันนี้เป็นหาเป็นสี่นี่ก็ยังเป็นสามเป็นเป็นสามมันบ่
รถเกี่ยวเขาเขาก็ขายเกี่ยว
สามสามแม่นบ่
อือ แต่ว่าผมเห็นที่แรกมันสามสามตัวบางทีมันก็ยังมันเป็นสาม
เป็นสามสามกับห้าสี่
พวกเคียงอะไรรถแม่
เอียง
แต่ว่าเลขสี่นี่ชัดเจนเลยห้าสี่ผมว่ามันชัดเจนเลยอันเนาะ
ห้าสี่สัตว์
ถ้าเบิ่งในกล้องนี่เด้
ของเขา
อ่าอ่าอ่า
ไปซื่อๆเนาะยาย
ถ้าเบิ่งด้วยสายตาเปล่ามันคล้ายเลขสามเป็นสามสี่
ถ้า ถ้าเกิดเบิ่งด้วยตาเปล่าแล้วสิเป็นนั่น
เลขสามเนาะ
พี่น้องข่อยก็มีอยู่ในอยู่บ้านกูเพิ่นว่าไม่ไง
แต่ว่ามันเป็นคือยังหกหาสี่บ่ขึ้นมา
ครับ
อันตัด
นี่
แม่นอยู่
ว่า
ข้างล่างนี่หกหาสี่จะเห็นบ่
ไม่
ครับ
จะคือข่อยบ่
จอยๆหรอไม่ไง
ครับ
ว่าหันมันคือบ่มีหก
จอยๆไม่ไงตัด
<laughs> เอ้าขึ้นมาเรื่อย
เอ้า
ก็บ่จักเขาเพิ่น
บ่แม่นเพิ่น
ๆงง
ข่อยเอิ้นมาตัดเลยเราว่า
ให้ข้างล่างเป็นสามตัวข้างเทิงเป็นสองตัวบ่
จอยๆขาวๆดอก
อุ้ยแม่น
มาตัวหกขึ้นมาล่ะ
เฒ่าละเด้
หกเพิ่งโผล่มาบัดเพิ่งเห็นน่ะแดงขึ้นมาเริ่มแดงขึ้นมาแล้ว
เออผมขายหน่อยจอยๆเออนั่นล่ะ
โอ้ยงงว่าคนโรคความมาโอ้ย
เย่เขาอยู่
หกก็ยังขึ้นมา
พอไง
เพิ่นว่า
ได้กินน้ำแล้วเพิ่นก็ให้ตัวเลขเลยอันเนี้ย
เออแม่เพิ่นเพิ่นว่าไม่ไงข่อยเลี้ยงเพิ่นเพิ่นบอกให้ฟังมือเพิ่
อื
โอ้ยงง
ม
นออกไป
มาแรกๆบ่เห็นเลยย่างมาที่แรกบ่เห็นเลย
ถวายวัด เออแต่น่าเสียบ่
พอเห็นอยู่หั่นพอย่างมา
เอ๊ะแสดงว่ายายจัน
เออ
ให้ตันล่ะ
เป็นอายุ
แต่ว่าหกก็เริ่มขึ้น
เจ้าจอยนี่หน่อยหัว
แม่นผม
คักบ่
งอก
หงงอก
หกก็เริ่มออกมาแล้ว
เริ่มสิเขียน
ดอกงาม
อ่า
ให้เนาะ
ก็อันก็คือจะ
แต่ว่าสี่นี่เด่นชัดคัก
มันข่อยแต่ว่าแต่เห็นข่อยไปยามกินได้มันว่า
เออ
กับห้าข้างบน
บ่ได้ไปแล้วยากว่ะ
เออ
วันนี้หกขึ้นมาแล้วบ่หก
ไปพ่อกันเฮียน
ทราบว่า
ห้าสี่
อ่า
บ้านเฮานี่แหละ
หกขึ้นมา
อยู่บ้านกอก
อย่า
แล้วบัดนี้
กันล่ะ
ว่าเด้
เออ
พี่น้องหลาย
อหกห้าสี่มันเคยออกอยู่เด้เนาะ
แม่นอยู่บ้านกอกหลายพี่น้องหลายน่ะ
ครับ
เออ
สาม
บ่ข่อยไปท่านวัดไปท่านที่ดินให้วัด
มันสามเหียงแต่ว่าลูกกำลังชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆบ่
พ่อหน่อยก็ไปน้ำ มันพอวัด
แม่นแม่นเด่นขึ้นเด่นขึ้นเรื่อยๆไหม
เจ้าว่าบ่ อีกจักอีกจักหน่อยจังมาเบิ่งอีกสิชัดเลยเด้
เออพ่อใหญ่ข่อยพ่อใหญ่ ลูกแม่ใหญ่ข่อย
โอ้
หก
ครับ
ผู้นึงเราแห้งรวยได้มีเงิน
แต่ว่าสี่นี่ชัด
นั่นล่ะก็ได้
โอ้ย
แห้งไป
ท่านก็ได้ไปน้ำกัน
แต่บุญ
ฮะ
โอ้ยสี่นี่ชัดเจนแล้วกับเลขหาเลยเบิ่งในกล่องดิ
พ่อใหญ่จาน จาน โอ้ยจะเหมือนหัวหลายตายอยากเป็นบ่เฮ็ด
ถ้าเบิ่งด้วยตาเปล่าผมว่ามันเป็นเด็กสามเด็กสามกับเด็กสี่อันชัดเจน
หน้าหลายเจ้าขายตัว
ผมเห็นนี่แหละเห็นสามกับสี่ก่อนอื่นเลย
แต่ว่าเจ้ารักษาบ่ได้
ผมเอากล่องใส่มันเป็นเด็กหาสี่บาทเนี่ย
ว่าชัดขึ้นชัด
หาสี่สามหา
ครับ
ขึ้น
สามสามเชื่อรถหาสาม
เบิ่งด้วย
อันนี้
สาม
ตาเปล่ามันจะเป็น
มันเป็น พอไปมามันเป็นหกห้าสี่แต่กี้หกบ่มีแม่นบ่
เออแบบเป็น แม่นเพิ่งขึ้นมาใหม่
เฮ้ย
กูเมีย
อีหยังก็เป็นจังซั่น
เอองงเนาะ
โอ้มันให้สามตัวเฮาแล้วบ่
เนาะโอ้ให้โชคให้ลาภเด้อปู่ พ่อใหญ่เอ้ย
ว้าเลขสามเลขสามกับเลขสี่มาชัดคักบ่บัดนี้เจ้าว่า
ชัดนี่เราเด่นขึ้นเด่นขึ้นไหม
เฮ้ยมันคือเด่นขึ้นเด่นขึ้นจังซั่น
เขาก็บ่หยุดเงินเนาะน่ะถึงมันคนมีเงินเนาะ
พอเฮงหามันนี่บ่เห็นจักตัวแม่นบ่
มันคนมีเงิน
ตัวเลขบ่เห็นแม่นบ่ที่ย่างผ่านมาหาตอนเช้าบ่เห็น โอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นได้กินน้ำแบบเพิ่นเพิ่งให้แม่เมื่อกี้
ถ้ามันใกล้สิฮอด
เด่นเด่นไหม
เห็นตั้งแต่เก้านี่แล้ว
ครับ
มาหาข่อยมือขึ้นเด้อก็บ่ได้
วันนี้ไปเอาน้ำไปกินมันขึ้นอยู่หั่นอีกไปเบิ่งเลยเดี๋ยวนี้เลขสามกับเลขสี่มาชัดคักแท้
ไม่เดี๋ยวไม่เจอมากูไปหาว่าว่า
ใช่ต่อบ่
เด่นเด่น
เด่นคักเลยสามกับสี่อยู่นี่
เห็นแต่เก้านี่แหละมันขึ้นคัก
มันขึ้นคัก
เออ
เอาบ่ลูกเอาหน้าจะว่าจะไหน
ไอ้ซื้อรถ
เนาะ
จะเห็นเป็นตัวใดเอาเว้าให้เพิ่นฟัง
ของยายผมก็จะซื้อไว้ของยายนะ
โอ้ผมก็เห็นหาสี่กันนะพี่เจ้า
ชื่อเด้อ
ครับ
หาสี่
หาซีกับกับหยังน่ะ
จะให้กินแล้วปูเขาบ่ตาน้ำสมเด้อบาท
หาสี่กับพี่
ครับ
นี่กูจะถือบาทเนาะ
มันก็ว่าสามสาม
เสียเอาเราให้ไก่โตมาให้พร้อมครับ
เอ้ยมาโลดเฮา
เอามาให้ปูนี่ละ
เออ
น้อยยายเนาะ
เอ้ย
เอามาให้ปู
พ่อยังเจ้ามายังเกิดเจ้านั่น
จัดดอกไม้ดอกไม้กอกยาไงมาให้
ว้าย ว้ายแม่ตึงว่าจะไปบอกหาบอกคน ใจเย็นเด็ก
<laughs> ใช่ตัวที่อักนะพูดเดียว
ว้ายใจเขียวบอกข่อยว่าข่อยว่าความจริงก็บ่ตัวเลยเขียวถามข่อยก็บ่บอกมันเด้
<laughs> ครับ ครับ
อีแม่ก็ได้เนาะเขียวลงมาหาข่อย
<laughs>
จ้ากูเสียเงินแสนเงินล้านอีแม่เจ้าแค่เสียเงินตัวใดบอกข่อยเนี่ยบ่บ่ทันน่ะบอก กูเสียเงินล้านเงินแสนบอกแน่บ่บอก
โอ้กะอักกูเดียวเลย
เลขนี่เลขสี่เลขสี่
มาเบิ่งกันรู้สึก
สี่ซ้ำขึ้นซ้ำขึ้นก็สามอยู่นี่
แม่นบ่
ไม่ซื้อสี่สามสามใส่ต้นมันยิ้มกับน้ำ
ใครมองเห็นเป็นตัวไหน
มัน
สี่สี่
ยาย
บ่แม่นข้างเทิง
สามสามตัว
ครับ
ข้างเทิงกับข้างล่างเพิ่นแยกบนแยกล่างเลย
มาเบิ่งยายมันชัดเจนเห็นบ่ในโทรศัพท์หนูพุ่น
ใช่เลยยัง แน่นอน
โทรศัพท์หนูพุ่น
ขึ้นคักเถอะ
โอ้ยตัวเลย
เลขหยังยาย
มันงามคัก
เลขสี่ห้าสี่
นั่น
นั่นยายเห็นหาสี่
สามห้าสี่สาม
นั่นโอ้
สามหาสี่
ห้าสาม
ย นั่นเห็นบ่ยาย
อุ้ยสามขึ้นหน่อยพับไปไกลหน่อย
อุ้ยถ้ามาเด่นขึ้นเด่นขึ้นแท้
เด่นขึ้นเด่นขึ้นเห็นชัด
อ๋อ อีพ่อคือเก่งแก่งคักงามสิพ่อเออ
เออ
เอ๋
โอ้สยังโม่บักน้องตอนพูด
สามยายโอ้ย
เว้ยจะว่าคือยายแต่ยายบ่ทำไม่บ่บอกมันอำไว้เลยไว้ว่าสิอำคักๆเด้อเว้ย
โอ้ยสามห้า ค่ะท่านผู้ชมคะตัวนี้ก็จะเป็นเลขสี่เนาะตัวนี้ก็เป็นเลขสามอันนี้ก็เป็นเลขห้า
ถึงว่าสิอำเนาะ พ่อไงเขาว่าอุ้ย
ห้าสามสามห้าเอาเข้าเลขเทวินละงาน
อยากได้ซื้อเอาเหรอ งามงามคักบ่
ห้าสามสามต้อง
น่ะท่านก็ท่านเจ้าบ่มาก็บ่ได้สนใจมันเด้
ผม เออบ่บ่มาที่แรกเขาจะบ่เห็นเลยเข้าใจบ่
เล่า
บ่เห็นหยัง
โอ้ยบ่มีข่อยบ่เห็น
พอแห้งเอาเอาน้ำให้ปูกินให้พ่อใหญ่กินอ่ะเลขโคขึ้นมาเลย
อือบ่เห็นเด้ ว่าข่อยก็เรียนอยู่นี่ข่อยบ่ได้เมืองว่าได้ระเบิดหรอว่าข่อยก็เรียน
หกมันขึ้นมามาเลยว่าหนมีหก
เออมีเลขหกขึ้นมาพร้อม
หกห้าสี่เนาะ
หกห้าสี่
หกห้าสี่หกสี่สามสามสี่หก
แต่ว่าข้างเทิงนั่นบัดสามสามมันสามดำ
จ้า
ยาย
ขึ้นดำขึ้น
ซื้อแม่มัน
ไม่เห็นชัดก็ดอกกระเดีย
เออเด่นเด่นขึ้นเด่นขึ้น
มาย่องอีหลีตะนี่ยัง
<laughs>
ยองอีหลีเนาะโอ้ตัวนี้ชัดค่ะ
เอาเอามันออกเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ได้ยินบ่
เสียเอาเหล้าให้ไก่โตมาให้พ่อใหญ่
ผู้เว้าหลายผู้เว้าแต่ว่าสิบ่บอก
เอากอกยาใหญ่มาให้สูบพร้อม
เขาบอกมาอีเขียวว่าแม่
ทางออกหกห้าสี่เลยเด้อข่อยซื้ออยู่เด้อ
เจ้าอ่ำให้หยังบอกกันเนี่ยใกล้
เออ
ครับ
มือจังสิบอกเขาว่า
คักเลย บางที่แรกหกบ่มีมันนี่หกมาจะไปใส่จะว่าเอา
ครับ โอ้เด่นเด่นขึ้นเด่นขึ้นไหม
เด่นขึ้น
งามคักบ่
ครับ
หกห้าสี่เนาะ
งาม
หกห้าสี่หกสี่ห้าสามสามซื้อแล้วเมื่อกะหาอยู่ไม่ยิ่งกะนั่งสี่สี่สามสาม
โอ้ยจะนั่งด้วย
เท่าไรก็ยาย
เอ้าเจ้าว่าแต่น่ะสั่งมาเสียบ่แม่
อุ้ยกับพวกเก็บเอา
ที่ชอบบอกเพียกอ้อไปเอาบอกฮุงมาให้น่ะมันฝากไหมจะมาย้อนวะอย่าปากไปปากมาเฮาปาก
เด้อ สามแปด
เขาบ่อยข่อยเว้าดิคัน
<laughs> ครับ
สามเก้าเก้า
คนมาคันเว้าเรียนเขามาถามข่อยดูเศร้าเนาะ
เอาตาโชว์หน้าตาเนี่ย
พวก พวกเขาอันขายกาแฟเขาก็ถามเขาก็บ่บอกเขาเด้
เจ้า
ครับ
อีวันทว่าอย่าไปหาบอกเขาเด้
ให้โชคให้เราตลอดเด้อ
เพิ่นว่า ข่อยก็ฟังความเขาเว้าความจริงว่ะบ่บอกดอกวันซั่น
ตาเราซื้อไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องเราชอบตัวนี้เราก็ซื้อไว้เรามัก
ว่าข้างหลังเมื่ออยู่ว่าที่นี่เห็นเต็มเลยบัด
สำหรับคุณยายกับ
โอ้ยงาม
ป๊
ตัวเก่ง
คัก
าดแหงงาม
คือกัน
แน่มันจะแหงงาม
คุณยายกับตัวเก่งคือกันยืนยันทางเดียวเลยยาย
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็น เลขอยู่ต้นกล้วยของพุ่มเจ้าที่พ่อเฮงนะครับ เพิ่นก็ให้ตัวเลขมาเป็นเลขหกเก้านะครับหกเก้าเก้าหก หกห้าสี่ สี่สามสาม ห้าสามสามเด้อครับเด้อ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของพุ่มเจ้าที่ของพ่อเฮงนะครับก็เอาไปเป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะครับ เอาครับท่านผู้ชม ผู้ใดถ้าจำบ่ได้ก็เอาสมมติปากกามาจดไปเด้อครับเด้อตัวนั้นเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่ ครับท่านผู้ชมก็ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญคือเก่าแล้วครับโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคโชคมั่นๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ